ทางหลังเรานี่นะครับก็เป็นคณะกรรมการซึ่งเป็นคณะกรรมการบริหารนะครับให้เฮียกรวยแนะนำนิดหนึ่งครับแต่ละท่านนี่มีตำแหน่งตำแหน่งยังไงบ้างครับ
แต่ละท่าน
เอาเลยบริการตัวเองเลยมี
ฮะเอา เอาเลย
ค่ะเริ่มจากท่าน
ไมค์พูด
เอาคนแรกก่อน
รองก่อนดีไหมคะ
เองเลย
นะฮะอ่า
ท่าน
ท่านรองนายกก่อนเลย
อ่า อ่าได้ครับเชิญครับ
ครับก็จะชื่อสุนทรบัวกลิ่นนะครับ มีตำแหน่งในสมาคมก็เป็นรองนายกสมาคม
ครับ
แล้วก็ขออนุญาตแนะนำ ทางนู้นก่อนเลยนะครับ
ได้ครับตอนนี้ครับ
ค่ะ
อันนั้นชื่อคุณณัฐพงษ์เสงสายซึ่งเป็นเลขาสมาคม
อืมครับ
นะครับในนามของน้องโอเล่ที่รู้จักกัน
อ๋อครับ
ทำงาน
นะคะนี่
นะครับ
ทำงานหนักหน่อย
อ่านี่หน้าที่ทำอะไรบ้างคะเลขา
ทำงานหนักหน่อย
ก็เกือบจะทุกอย่าง
อ๋อติดต่อประสานงาน
อืม
ครับเรื่องเอกสารซะส่วนใหญ่เอกสารแล้ว
อ่า อ๋อค่ะ
อ๋อ
ก็ประสานงานต่างๆวันนี้เราขาดไปคนหนึ่ง
ครับ
ฝ่ายประชาสัมพันธ์ติดธุระมาไม่ได้ ครับแล้วก็เลื่อนต่อมาคนนี้ชื่อสุรเดช
อ่าเชิญข้างหน้านิดนึงครับอืม
ค่ะ
นะครับสุรเดชกันทโยนะครับก็นี่ก็เป็นฝ่ายแบกหามทำงานหนัก
ครับ ทำไมฮะ
ภาคสนามทั้งหมดธุรการ
อ๋อเป็นธุรการนะฮะก็ต้องลงไปดูแลอย่างใกล้ชิด
ธุรการ ครับ
นี่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ต่อมาทางนี้
ผู้หญิงท่านเดียวเลย
คุณสุภาพสตรีคุณเตือนใจอยู่พุ่มพฤกษ์
ค่ะ
ครับ
นะครับก็เป็นผู้ช่วยเหรัญญิกอีกแถบหนึ่ง
อ๋อครับ
นะครับ
อ๋อ
ขยับต่อไปนั้นชื่อคุณบุญลือ
ค่ะ
อืม
นามสกุลอยู่พุ่มพฤกษ์
ครับ
อาจจะนามสกุลเดียวกัน
ครับ
เป็นพี่กับน้องกัน
เป็นพี่กับน้องกันครับ
ครับ อันนั้นทำหน้าที่เป็นเหรัญญิกของสมาคม
อ๋อ
อ๋อ
ครับดูแลเรื่องทรัพย์สินเรื่องการเงิน
การเงิน
ครับ
ต่างๆนะครับครับครับ
นะโอ้เขาเรียกว่านี่คือจุดเริ่มต้นนะฮะแล้วก็การร่วม
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ไม้ร่วมมือกันของคนที่มีอยู่ในเรียกว่าการประกอบการในครั้งนี้นะครับก็บอกว่านอกเหนือจากคนที่เป็นคนทำงานเบื้องหลังแล้วยังได้รับเสียงตอบรับได้ดีจากศิลปินมากมายนะครับเมื่อกี้นี้นอกเหนือจากคุณอาไวยพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาติยังมีศิลปินที่ตอบรับเข้ามาร่วมอยู่เป็นสมาชิกของสมาคมนี้หลายคนใช่ไหมครับเฮียกรวย
ใช่ครับ หลายคนฮะหลายคน
อย่างเช่นใครบ้างครับ
เอ่ออาสดใส นุ่มบัวทอง
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็แคทริยามาลาสี
อ๋อ
แล้วก็
นี่
ทศพลหิมพานต์คือพวกนี้เข้ามาช่วยงานเราหมด
ครับ
แล้วก็มีหลายๆคนซึ่งติดต่อเข้ามาอยากจะเข้ามาอยู่ในสมาคมบอกเชิญเลยเราไม่ปิดกั้นใคร
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสำคัญมากผมอยากพูดนะฮะ
ค่ะ
คือ
ณตอนนี้ สี่สมาคม เข้ามาแพ็กเกจกับสมาคมวงดนตรีประเทศไทย
อ๋อเหรอ
คือเราจะทำงานร่วมกัน
มีอะไรบ้างครับ
อืมสี่แพ็กเกจสี่สมาคมมีอะไรบ้างคะ
หนึ่งสมาคมสมาคมนักเพลงลูกทุ่ง
อ๋อ
แห่งประเทศไทย อันนี้ก็เป็นแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ครับ
สมาคมศิลปินตลก
อ๋อ
อืม
สมาคม นักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สมาคมวิทยุ แล้วก็อีกสมาคมคือสมาคมชาวนาไทย
โอ้
รวมทั้งเราด้วยเป็นหกสมาคม
อ๋อ อืม
แล้วมีองค์กรอีกอีกประมาณสององค์กรผมยังไม่เอ่ยนามเพราะว่า
อืม
ค่ะ
ยังคุยกันไม่จบแต่ว่าเขาเขาจะมาช่วยเราเรื่อง
ครับ
สาธารณประโยชน์ทั้งนั้นถ้า
อืม
อืม
เกิดสมมตินะฮะเมื่อปีห้าสี่ที่น้ำท่วม
ครับ
อืม
เออ
เราสงสัยคนไทยมากผมซึ่งน้ำมาเข้าไม่ถึงบ้านผมบ้านผมสูงหน่อยน้ำไปไม่ถึงแต่ผมเห็นคนไทยแล้วเหนื่อย
อืม
แล้วก็ ทางผมก็คิดว่าถ้าเกิดมันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราสามารถที่จะรวมตัวโดยทุกสิ่งในองค์กรในสมาคมมันมีหมดเรามาช่วยกัน
อืม
แล้วก็เดินเรื่องนี้ช่วยเหลือ สังคมให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำกันได้
อืมนะครับนอกเหนือจากจะเป็นการช่วยเหลือคนในองค์กรคนในสมาคมแล้วการที่จะไปช่วยเหลือสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ต่างๆกับสังคมนะครับของประเทศเนี่ยทางสมาคมต่างๆเนี่ยก็มีการรวมตัวกันในการที่จะช่วยเหลือสิ่งเหล่านี้คืนกลับสู่สังคมด้วยนะครับ
ใช่ฮะใช่
ค่ะ
ในการดำเนินการในครั้งนี้นะครับ ทั้งตัวเฮียกรวยเองแล้วก็ทางคณะกรรมการบริหารทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ ต่อจากนี้ไปจะเดินหน้าอย่างไรครับหลังจากที่มีการเปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาจะมีการจัดคอนเสิร์ตหารายได้หรือว่าจะมีการประชาสัมพันธ์หาสมาชิกเพิ่มหรืออะไรยังไงต่อไปครับ
การหาสมาชิกเพิ่มเนี่ยเราเราทำอยู่ตลอดแล้วก็มีคนสมัครทุกวันนะ
นะ
สมัครด้วยวิธีไหนคะ
ทางทางทางอินเทอร์เน็ตมั่งทางโทรศัพท์โทรมามั่งแล้วก็มีการโอนเงินโอนทองแล้วก็เราก็ทำ บัตรของสมาชิกส่งไป
อืม
อืมซึ่ง
คือ
ก็จะมีหลักเกณฑ์หลักการว่า เขาจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้างในการที่จะเป็นสมาชิก
เป็นสมาชิก
ของสมาคมนี้
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
คือไอ้ หลักการช่วยเหลือหรืออะไรเนี่ยทางสมาคมจะประชุมใหญ่กันเร็วๆนี้แล้วจะวางมาตรการว่าหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่เราจะช่วยสมาชิกเราอย่างไง
อ่าครับ
อืม
แต่เบื้องต้นถ้าตอนนี้ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะเอากัน เอากันตอนหน้าก่อนว่าเราจะเฮ้ยมันมีเคสนี้เราก็ไป
เป็นเป็นเคสต่อเคสไป
อ่าเป็นเคสต่อ
ไปครับ
นะเคสนี้นี้
เคสไป
ครับ
เท่าไหร่ตามความเหมาะสม
ครับ
อืม
กันไป
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสมาคมเราเนี่ยมันมันเป็นสมาคมวงดนตรี
อืม ค่ะ
ครับ
เวทีแสงสีเสียงเนี่ย
นะ
ทุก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 วงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนับถือพ่อแก่อยู่แล้ว
อืม
อืม
เราก็คิดว่าเราจะครั้งต่อไปเราจะจัดไหว้ครู ใหญ่ของ
อ๋อ
อืม
สมาคม
ครับ
โดยรวม
ค่ะ
อืม
รวมวงดนตรีทั้งหมดมาอยู่ที่เดียวกัน
ค่ะ
อ๋อ
ทำที่เดียวกันเลยแล้วก็ เสร็จจากตรงนั้นปั๊บเนี่ยอาจจะมีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยระดมทุนก็
อ่า
อืม
ว่ากันอีกทีนึง
อืม
เดี๋ยวเราคิดกันอีกที
อีกทีหนึ่ง
ค่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะคะ
อืม
ครับ
แต่สิ่งที่ไม่ถามไม่ได้เลยในเรื่องของการจุดกำเนิดที่จะมาก่อตั้งมาถึงสมาคมนี้ได้คือมันมันเรื่องมาจากลิขสิทธิ์นะคะแล้วณปัจจุบันนี้
นะครับ อืม
ปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์กับสมาคมวงดนตรีเนี่ยไปถึงไหนอะไรยังไง
มีการเจรจากันหรือว่าส่งคนมา
ค่ะ อืม
ดูแลไกล่เกลี่ยกันยังไงฮะอ่า
หรือยังแบนอ่ายังแบนเพลงเขาอยู่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือณตอนนี้ที่เราวางมาตรการสามมคือเราไม่เล่น
อืม
อืม
ไม่จ่ายแล้วไม่ให้ขึ้นเนี่ยณตอนนี้เราปลดคำว่ามาตรการมที่สามออก
ไม่ขึ้น
ไม่ให้ขึ้นอ่ะ
ไม่ให้ขึ้นเราให้เขาขึ้น
ก็คือโอเคผ่อนปรนก็คือขึ้นได้
ใช่แต่เราก็
อ่าฮะ
มีอยู่สองมาตรการคือไม่เล่นกับไม่จ่ายคงไว้อย่างเหมือนเดิม
ครับ
แต่ณตอนนี้เขาก็เงียบก็คิดว่าวงไหนจะเล่นก็เล่นไป
อืม
วงไหนจะเอาเพลงเข้ามาร้องก็ว่าไป
อืม
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญคือผมไม่ได้มาต่อต้านแต่
อืม
ผมขอความกรุณาเลยว่าในสังคมเมืองไทยเนี่ย
อืม
มันต้องเกื้อกูลกัน
อืม
มันมีประเพณีขนบธรรมเนียมมันมีรากเหง้ามีวิถีชีวิตของคนไทยเนี่ยผมขอร้องนะครับ ค่ายเพลงใหญ่ๆ ขอร้องอย่ามาอย่ามาทำเราเลย
อืม
ให้เราเนี่ยร้องรำทำเพลงตามภาษาซึ่งมันมีตั้งแต่โบราณ
อืม
นะครับแต่การที่คุณมานั่งบล็อกบล็อกบล็อกแล้วจับเราเนี่ยผมว่ามันไม่ยุติธรรมกับเรา
อืม
สิ่งที่คุณว่าลิขสิทธิ์คุณผมก็มีลิขสิทธิ์ของผมเหมือนกัน
อืม
ในเมื่อผมสร้างเวทีมาเขาไม่ได้เอาตังค์ให้ผมสักบาท
อืมฮะ
ถูกไหมฮะ ผมไม่เล่นเพลงคุณ ผมไม่ต้องจ่ายคุณแต่เวทีผมล่ะ
อืม อืม
คือคืออย่างงานวัดเนี่ย
ฮะ
พี่ท็อปน้องน้อยผมบอกได้เลยว่าพวกผมเนี่ยเวทีที่ไปแสดงงานวัดเนี่ย
ฮะ
ซึ่งมันมีเรื่องเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมอ่ะพูดง่ายๆว่า
อืม
ค่ะ
งานพวกนี้มันก็คืองานประเพณีวัฒนธรรมรากเหง้า
อ่าฮะ
ชีวิตคนไทยทั้งนั้น
ครับ
เวทีผมไปตั้งโดยหลวงพ่อไปหาเนี่ย
ฮะ
คิดบ้างไหมครับว่าผมไปราคาเท่าไหร่
อืม
อืม
ซึ่งมันไม่ได้แพงนั่นมันวัดบ้านผมวัดที่เราต้องไปช่วยกันทำบุญทำทานถูกไหมฮะ
ฮะ บางทีเราก็ไม่ได้คิด
หาเงินเข้าวัดอ่ะ
เออ
โดย
ไปบำ
คิดอะไรอืม
ไม่ได้เต็มที่เต็มอะไรอย่างนี้
ทนุบำรุงศาสนาค่ะ
อืม
บางทีไปเล่นเนี่ยเพื่อพยุงวงเท่านั้นก็มี
อืม
อืม
ให้มันมีงานให้เด็กที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยได้มีงานทำได้อะไรต่างๆนานาแล้วหลวงพ่อเนี่ยไม่ได้รู้จักศิลปิน
อืม
อ๋อ
ผมพูดได้เต็มปาก
เวลาติดต่อก็จะผ่านมาทางวง
ก็เกิด แต่ติดต่อก็ผ่านผ่านทางทางเวทีนี่แหละ
ทั้งวงครับ
อ่าอยากได้คนนั้นอยากได้คนนี้
ค่ะ คน
ใช่
ทางวงก็ติดต่อไปที่ค่าย
นี้กำลังดัง
ถูก
อืม
อ่าแต่ค่ายพออ่าติดต่อไปที่ค่ายซึ่งเราก็จ่ายตังค์
จ่ายตังค์
จ่ายตังค์นักร้องกี่บาทแสนหนึ่งสองแสนเราก็จ่าย
เต็มด้วย
เต็มด้วย
เออ
ครับ
พอมาขึ้นเวทีปุ๊บ ค่ายจะมาเก็บตังค์
ถูก
ค่าขึ้นอีกอ้าวยังไงเนี่ย
ครับ เขา เขาน่าจะคิดนะ
อืม
ว่าในเมื่อเราเนี่ย เหมือนกับว่าเราเนี่ยไปคืนประโยชน์ให้เขาเต็มๆเลย
อืม
อ่าฮะ
เขาเรียกมาสองแสนแสนแปดแสนสองแสนหนึ่งเนี่ย
อ่า
เราไม่ได้ต่อสักคำ
อืม
อืม
เราให้เขาหมด
ครับ
โดยเงินสดก่อนเล่นเจ็ดวันด้วยซ้
อืมใช่ต้อง
อืม
ำนี่คือเรื่องจริงแต่พอถึงเวลาปั๊บเนี่ยเฮ้ยผมเอาเพลงคุณมาเล่นในวงเพื่อเล่นรอศิลปินคุณมาเล่น
โอนก่อน ค่ะ
เออ
มาขึ้นเนี่ย
อืม
บางครั้งเชื่อไหมว่าการ เขาเรียกอะไรรถติดมั่งมาไม่ทันบ้างเราต้องเล่นลากยาวไปเรื่อย
อืม
อืม
จนฝ่าศิลปินจะมา
จะมา
อ่า
มาถึงปั๊บก็มาถึงปั๊บเราก็บริการหมด มีไมค์มาเราเสียบให้
อ่า
อืม
มี เอ็ม ดี เรามีของ เอ็ม ดี เอ็ม บี เรามีพร้อมเล่นเล่นสดก็เราก็เล่นให้
ค่ะ อ่า
เออ
นักดนตรียืนพร้อมไม่มีการลงไปไหน
อืม
แดนซงแดนเซอร์ค่ะ
พร้อมทุกอย่างฮะ
พร้อมทุกอย่าง
อืม
แต่ว่าผมก็งงว่าพี่ท็อป เขาจะมาเก็บพวกผมทำไม
อืมถ้าเกิด
ผมถามแค่นี้
เออถ้าเกิดมาเล่นเพลงในระหว่างการรอรอ
ใช่
รอนักร้องตัวจริงเนี่ยนะ
ใช่
ค่ะ
เออนะอันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดกันต่อไป นะฮะอ่ะนะครับวันนี้เราก็ได้มาอัปเดตกันแล้วนะฮะสำหรับเรื่องของสมาคมวงดนตรีประเทศไทยนะครับส่วนความคืบหน้าของสมาคมนี้นะครับจะมีกิจกรรมอะไรที่ไหนอย่างไรบ้างรายการข่าวลูกทุ่งจะเป็นกระบอกเสียงและเป็นสื่อกลางนะครับให้กับ
อืม
ทางสมาคมนี้อย่างเต็มที่วันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียกรวยและคณะกรรมการทั้งหมดเลยนะครับที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ขอบคุณมากๆคร
ขอบพระคุณ
ครับสวัสดี
ับขอบคุณ
ทุกท่านเลยค่ะ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้หมดเวลากับรายการข่าวลูกทุ่งแล้วนะครับกลับมาติดตามรายการนี้ได้อีกครั้งหนึ่งผ่านทางสถานีข่าวดิจิทัลนะครับก็คือ Spring News ที่นี่นะครับวันนี้ล่ำลากันแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ